นี่ครับ ที่นี่คือ ปากกระซาว ปากกระซาวคลองชมพู เป็นจุด ส่งรับส่งนักท่องเที่ยว จุดรับส่งนักท่องเที่ยว เมื่อก่อนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินป่าที่คลองชมพู ก็จุดนี้นะครับ จะเป็น จุดรับส่งของนักท่องเที่ยว ก็ชมพูก็ จะเที่ยวกันได้แทบจะทั้งปีนะครับ ดูนะ เที่ยวกันได้แทบจะทั้งปี ก่อนนี้เดินป่าก็อย่างน้อยก็ อาทิตย์ละ หนึ่งชุดหนึ่งทริป อาทิตย์ละหนึ่งทริปหนึ่งทริป พอเวลาเราลงจาก รถมา เราก็จะ ข้ามน้ำตรงนี้เลย บางครั้งน้ำขึ้น น้ำขุ่นน้ำดำ นักท่องเที่ยวมา ก็ต้องพากันข้าม บางครั้งก็ต้องใช้เชือก ใช้เชือกให้นักท่องเที่ยวจับเชือก ดึงตั้งแต่นู่นเลยนู่นนะ ปลายนั่นแล้วก็มาจนนี่เลย เลาะมา อย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี้ มีนักท่องเที่ยวเข้ามากันบ่อย จุดตรงนี้ เรียกว่าปากกระซาว ปากกระซาว บางคนไม่รู้ว่า มันยังไงปากกระซาวจะเล่าให้ฟังนะครับปากกระซาวเมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นปากคลองซอย ปากคลองซอยแล้ว มันมีต้นกระซาว ต้นไม้ใหญ่เรียกต้นกระซาว มีอยู่หนึ่งต้น มันอยู่ปากคลองตรงนั้นเลยปากคลองซอยตรงนั้นเลย เขาจึงเรียกว่าต้นกระซาว เรียกว่าป่ากระซาว แล้วไปไปมา เขาเรียกบริเวณนี้เป็นป่ากระซาว คลองชมพูเดี๋ยว โดด กระโดดเนี่ย เห็นขาวๆนี่ไหมครับนี่ ขาวๆนี่นะ คือ พวกรากของดอกศิลาวารี นะดอกไม้หินเห็นไหม มันจะเหมือนกับ ดอกไม้เลย นี่ใช้รากมันนะรากมันทีหลังยังเหลือ ส่วนลำต้นมัน แก่แล้วครับ ดอกลีลาวารีนี่ก็จะออกประมาณเดือนพฤศจิกา จนถึงเดือนกุมภาก็หมดแล้ว เนี่ยครับ ดอกไม้เนี่ยเห็นไหมมันยาว เปิดเป็น ดวงมันดอกไม้ แล้วก็ บางทีก็จะเหมือนแผนที่ เหมือนรากไม้ เนี่ยครับ จุดด้านล่างนี้ก็จะเป็นจุดของจระเข้อยู่ จระเข้ตรงเนี้ยเป็นจระเข้น้ำจืดของคลองชมพู ตรงนี้นะ เป็น จระเข้อยู่ปีนี้ก็ได้ข่าวว่าทางนักวิจัยเขา มาถ่ายรูปได้แต่ของผม ถ่ายรูปได้เป็น10 ปีแล้วมั้งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้ ผมก็อยู่แถวนี้ก็เจอกันบ่อย วิ่งหนีมั่งมันวิ่งหนีเรามั่งเราวิ่งหนีมันมั่ง ตาม <laughs> อัธยาศัยเลย บางทีก็จ๊ะเอ๋กันมาก็หงายท้อง ตีนตั้งไปไม่เป็นเลยเหมือนกัน หน้าแรงๆเนี่ย หน้านี้แล้วเนี่ย ถ้าฝนลงสักเที่ยวสองเที่ยวนะ จระเข้มันก็จะมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้แหละ ก็จะคอยกินปลาที่ปลามันเล่นน้ำ แต่ตรงถ้ำจระเข้นะ ปลามันเยอะ เวลาชาวบ้านดักขายเนี่ย ดักทีเดียว อาทิตย์นึง หรือ2 อาทิตย์ ต้องดักครั้งเดียว ถ้าไม่งั้น จระเข้มันฉีกขายหมด ถ้าดักแล้วก็นานๆดักทีนึงได้ต้องรีบกู้ มาทิ้งไว้นานไม่ได้หรอก จระเข้มันมากินปลาในข่าย ก็ ที่ผมถ่ายรูปได้นะจระเข้นะ ถ่ายรูปได้กับในชมพูเนี่ยประมาณ6 ตัว จะมีตรงนี้1 ตัว จะมีเลยจากตรงนี้ไปประมาณสัก2 กิโล3 กิโล ตรงนั้นก็กำลังออกไข่เลยแล้วก็ออกข่าว นั่นน่ะกำลังออกไข่ออกข่าวนั่นก็ถ่ายรูปได้แล้วใต้ไปนี่ประมาณสัก300 เมตรตรงนั้นก็เจอ2 ตัว แล้วก็ ไปทางเลยเขตอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวงไปสล5เลยสล5ไป ในหมู่บ้านชมพู นั่นก็ถ่ายรูปได้ตัวหนึ่ง ก็ จะประมาณเนี้ยแต่ว่าเรื่องเจอเนี่ยก็เจอกันเยอะหน่อย เจอมากหน่อย เจอบ่อย ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ตรงรถจอด ตรงที่ผ่านมา หน้าแล้งๆ มันก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปเจอชาวบ้าน ชาวบ้านก็วิ่งเลยขับมัน มันก็วิ่งลงน้ำหนีซะ ประมาณนั้นเลย พวกไข่จระเข้นะ ตรงเนี้ย ก็เจอไข่ประมาณสัก 40 กว่าฟองได้ เจอไข่ ก็มีครูบาอาจารย์จะนำไข่ไปฟัก มันก็ไม่เป็นตัว สงสัยผิดวิธี ก็เลยไม่เป็นตัว